เสียงเครื่องดีเซล 6V53T ที่เพิ่งสวมหัวเทอร์โบคู่คำรามแผ่วต่ำในยามรุ่งสาง ขณะที่รถสายพานอเนกประสงค์ M113 รุ่นอัปเกรด REBORN 25 หมายเลข 113-047 ค่อยๆ คลานออกจากโรงซ่อมค่ายบดินทร์เดชา พื้นโลหะอลูมิเนียมสีเทาด้านตัดกับลายพรางดิจิทัลเขียวดำดีไซน์ใหม่ ทำให้แพลตฟอร์มอเมริกันอายุ 6 ทศวรรษดูราวกับยานเกราะรุ่นถัดไปจากอนาคต ทั้งที่ในความเป็นจริงตัวถังชุดนี้เข้าแถวประจำการกองทัพบกไทยมาตั้งแต่พ.ศ. ศาลา 2520 แล้วถูกปรับโฉมครั้งใหญ่ในโครงการฟีนิกซ์ 113 ซึ่งเพิ่งส่งมอบล็อตแรกต้นปี 2568 เป้าหมายคือเปลี่ยน M113 ให้เป็นยุคดิจิทัลเต็มรูปแบบควบคุมคล่องใช้งานกว้างทั้งสนามรบไฮบริดและงานบรรเทาภัยพิบัติ หัวใจใหม่ของฟีนิกซ์ 113 อยู่ที่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2 ชั้น 400 แรงม้าที่ผลิตในประเทศโดยใช้บล็อก 6V53 ที่เดิมเป็นฐานแล้วเสริมอินเตอร์คูลเลอร์กับหัวฉีดไฟฟ้า ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ Allison X205M Generation ล่าสุดผลคืออัตราเร่ง 0-60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 9.2 วินาทีขณะทดสอบในโคราชซึ่งอุณหภูมิอากาศแตะ 41 องศาเซลเซียส อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นยังต่ำกว่ารุ่นเดิม 15 องศาพวงมาลัยไฟฟ้าแทนก้านบังคับเก่า ช่วยให้พลขับใหม่เรียนรู้ระบบขับเคลื่อนครบภายใน 18 ชั่วโมง ฝึกเทียบกับ 2 สัปดาห์ในอดีต ป้อมปืนบนหลังคาถูกถอดเปลี่ยนเป็น Remote Weapon Station RWS แบบ GUARDIAN 30 ผลิตโดย DTI ร่วมกับบริษัทเอกชนไทยติดปืนกลขนาด 30 มิลลิเมตร MA31L พร้อมกล้องกลางวันคลื่น 4K และเลเซอร์วัดระยะ 5 กิโลเมตรด้านขวาแท่น RWS ซ่อนกล่องยิงจรวดนำวิถี Albatros At 2 นัดใช้ Data Link เดียวกับ VT4 จึงสามารถให้รถถังหลักสั่งยิงข้ามคันได้ภายใน 5 วินาทีโครงสร้างตัวรถยังติดราง NATO ยาวตลอดแนวทำให้ทหารสามารถยกชุดมินิโดรนตรวจการ Scout Eye หนัก 900 กรัมออกจากตู้เก็บท้ายรถปล่อยขึ้นฟ้าแล้วส่งภาพความละเอียดสูงกลับสู่จอ OLED บนคอนโซลผู้บังคับการแบบเรียลไทม์ จุดอ่อนเรื่องเกราะอลูมิเนียมหอหน้าเพียง 38 มิลลิเมตร ได้รับการแก้ไขด้วยแผ่นคอมโพสิตไททันเซแรมความหนา 22 มิลลิเมตร ด้านหน้าและด้านข้างตอนบนพร้อมตะแกรงกัน RPG ในพื้นที่เสี่ยงด้านในรถติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติ NOVEC 1230 รุ่นไวตอบสนองภายใน 0.25 วินาทีหากเซ็นเซอร์ตรวจจับเปลวไฟหรือแรงกระแทกเกินค่ากำหนดสำหรับการลุยพื้นที่เคมีหรือไฟป่า ระบบ NBC ใหม่ใช้ฟิลเตอร์คาร์บอนคู่พร้อมโหมดอัดแรงดันบวกเพียงกดสวิตช์เดียว ประตูท้ายไฟฟ้าเปิดปิดใน 8 วินาทีเพื่อรองรับการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บบนเปลสนามโดยไม่สะดุด ฟีนิกซ์ 113 ไม่ได้เกิดมาเพื่อลุยรบอย่างเดียว แต่ถูกออกแบบเป็นศูนย์บัญชาการเคลื่อนที่ขนาดย่อม แผงโซลาร์เซลล์แบบงอได้บนหลังคาจ่ายไฟ 1.8 กิโลวัตต์ให้คอมพิวเตอร์ BMS Tiger Link ตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่ต้องติดเครื่องหลัก เสาไฟเบอร์สูง 1.2 เมตรด้านท้ายรับส่งสัญญาณ LoRa Mesh ไกลสุด 20 กิโลเมตร เชื่อมข้อมูลตำแหน่งและภาพสนามจากโดรนชนิดต่างๆไปยัง VTC Shadow Elephant MKV หรือแม้แต่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ นอกจากนี้ยังมีจุดปลั๊ก AC 220V ภายนอก 2 จุดเพื่อจ่ายไฟส่องสว่าง หรืออุปกรณ์สูบน้ำระหว่างภารกิจช่วยน้ำท่วม ด้านการยศาสตร์ภายในรถติดเบาะ shock absorb เจล memory foam ที่ปรับตำแหน่งได้ 6 ทิศทางลดอาการเมื่อยล้าระหว่างลาดตระเวนยาว 12 ชั่วโมงหน้าจอสัมผัสหลักขนาด 12 นิ้วแสดงข้อมูลเครื่องยนต์เส้นทาง GPS และสถานะกระสุนพร้อม AI Mechanic Eye วิเคราะห์เสียงสั่นสะเทือนแจ้งเตือนจุดสึกหรอล่วงหน้า ทำให้ช่างสามารถเปลี่ยนลูกปืนล้อก่อนเกิดเสียหายใหญ่ ลดเวลานอนโรงซ่อมลงกว่า 40%เมื่อรวมกับอะไหล่ที่ผลิตในนิคมอมตะซิตี้ ค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาต่อปีจึงถูกลงถึง 30% บทบาทช่วยเหลือภัยพิบัติถูกเสริมด้วยถังน้ำมันสำรอง 200 ลิตร และแท่นกว้านไฟฟ้า 10 ตันหน้ารถในเหตุการณ์ดินถล่มแม่สอดเดือนเมษายน รถ M113 ใหม่ 3 คันลากต้นไม้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง 60 เซนติเมตร ออกจากเส้นทางบนทางชัน 18 องศาได้ภายในครึ่งชั่วโมงขณะที่ระบบกรองบนหลังคาสามารถดูดน้ำโคลน 500 ลิตรต่อชั่วโมงกรองเป็นน้ำสะอาดดื่มได้ทันที ให้การสนับสนุนชาวบ้าน 70 ครัวเรือนจนกว่ารถบำบัดน้ำประจำถิ่นจะเข้าถึง ต้นทุนโครงการฟีนิกซ์ 113 ตกคันละ 2.2 ล้านดอลลาร์รวม RWS Sensor และอะไหล่ 2 ปีถูกกว่าการซื้อ IFV นำเข้ากว่าเท่าตัวที่สำคัญ 85% ของเม็ดเงินยังอยู่ในประเทศ ตั้งแต่โรงกลึงพิษณุโลก โรงประกอบอิเล็กทรอนิกส์ชลบุรี ไปจนถึงสตาร์ทอัพ AI เชียงใหม่นักศึกษาฝึกงานกว่า 250 คนได้รับประสบการณ์จริงในสายการผลิตและวิเคราะห์ข้อมูล ทำให้มหาวิทยาลัยสามารถต่อยอดวิจัยสู่ห้องทดลอง Defense 4.0 ได้ทันที นักวิเคราะห์ชี้ว่า M113 REBORN 25 ไม่ได้เป็นเพียงการต่ออายุยุทโธปกรณ์ แต่มันสอดรับยุทธศาสตร์ หลายชั้นหลายบทบาท ของกองทัพบก ชั้นหนักคือ VT4 ชั้นกลาง Shadow Elephant ชั้นเบาเคลื่อนพล M113 ที่เชื่อมด้วยเครือข่ายข้อมูลเดียวกัน ครอบคลุมทั้งสงครามความเข้มข้นต่ำและการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ห่างไกล เมื่อสูบรวมประสบการณ์ซ่อม Big Data และสื่อดิจิทัลเข้าไว้ฟีนิกซ์ 113 จึงไม่ใช่สัญลักษณ์อดีตอีกต่อไป แต่เป็นแพลตฟอร์ม All in One ที่ขับเคลื่อนอนาคตทหารไทยทั้งในสนามรบและข้างบ้านประชาชนอย่างแท้จริง